ตัวเองไม่มีชุดสวยๆใส่เลยอ่ะ
รื้อทุกทีรกทุกที
ไงดีอ่ะ
คิดสิคิด เพราะเสนาคิทท์คุ้ม หนึ่งห้องนอนพร้อมเฟอร์นิเจอร์ และ Walk-in Closet ในตัว
ชั้นไหนคะ
ชั้น 4ครับ
โอ้ยดูหนังอยู่เนี่ย
คิดสิคิด เพราะเสนาคิทท์ครบทั้งคลับเฮาส์ฟิตเนส และสระว่ายน้ำ ลิฟต์ล็อกชั้น รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และบริการหลังการขายผ่านแอปเสนา 360 องศา
เฮ้ย
พี่พี่ วันนี้วันหยุด รีบจะหลอนละสิ คิดสิคิด เพราะเสนาคิทท์ครอบคลุม ทั่วกรุงเทพ ใกล้ที่ทำงาน ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง ใกล้ทุกที่ไม่ต้องรีบ พบเสนาคิทท์ 14 โครงการคุณภาพ ใกล้รถไฟฟ้า เริ่มต้นแค่ 799,000 บาท ใกล้ที่ไหน ซื้อที่นั่นเลย ราคาซื้อถูกกว่าเช่า จองวันนี้ฟรีเงินทำสัญญา ฟรีเฟอร์นิเจอร์ยกห้อง เสนาคิทท์คุ้ม ครบ ครอบคลุม คิดละเอียดกว่าก็อยู่สบายกว่า จาก SENA Development